การดูดวงไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ตามหลักพระศาสนา สามารถใช้แก้ปัญหาบอกทางสว่างได้เป็นครั้งคราว ปฏิบัติธรรมคือทางออกที่ดีที่สุด แต่ถ้ายังชอบดูดวงอยู่ add ไลน์ ID เข้ามาที่ a.yor8 และรับชมรับฟังคลิปดีๆ จากช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตได้ครับ ลัคนาราศีมังกรนะครับ ในช่วงจังหวะของเดือนพฤษภาคมนะ ในเรื่องของเนื้องานกันก่อนนะ เนื้องานเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าจะมีปัญหาบ้างนะครับไอ้คำว่าปัญหาเนี่ยนะครับ บางคนเนี่ยไม่ชอบการ present นะครับ แต่ต้องถูกจับไป present งานนะ สมมติทำงานร่วมกลุ่มนะไป present งานหน้าห้องเนี่ยอันนี้คือปัญหาแหละถูกไหมเพราะถ้าเราไม่ชอบอะนะ นั่นแสดงว่าจะต้องระมัดระวังในส่วนนี้ แต่ถ้าคนไหนที่ชอบนะมันก็จะมีแค่ได้ว่างานประชุมนะงานที่จะต้องนำเสนองาน งานที่ต้อง present งานนะครับ ให้กับองค์กรให้กับทีมเนี่ยนะมากหน่อยนะเต็มเต็มเดือนเลยนะอันนี้คือข้อดีไปไงนะแต่ทีนี้เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะมีข้อดีอย่างไรนะครับเขาเรียกว่าการนำเสนองานนะครับ ในบางส่วนในเดือนนี้นะ อาจจะมีบางส่วนที่ขาดตกบกพร่องนะครับ ในเรื่องของฐานข้อมูลบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นนะ ถ้าชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะครับ กลับมาทบทวนนะอัดความรู้เข้าไปให้แน่นๆก่อน present ก่อนนำเสนอนะครับ รับรองได้ว่านะงานนี้ก็จะผ่านได้นะครับแต่ส่วนมากเลยนะดาวในลักษณะแบบนี้นะ present รอบแรกนะ เขาจะตีกลับมาให้เรามาแก้ไขนะฮะแล้วพอเราแก้ไขเสร็จปุ๊บเอาข้อมูลแน่นๆกลับเข้าไปให้เอาแบบหลักวิชาการอย่างนี้เน้นๆเลยนะ ก็จะผ่านนะครับก็จะผ่านนะฮะ อันนี้คือการ present ไม่ว่าจะเป็น present งานนะครับ รวมถึงในเรื่องของการไปสมัครงานนะการไปสัมภาษณ์งานอะไรต่างๆในเดือนนี้นะครับ ถ้ามาพูดถึงในเรื่องของการสัมภาษณ์งานการสมัครงานนะเดือนนี้นะครับ สัมภาษณ์เนี่ยนะคะแนนที่ เขาจะถูกใจเราเนี่ยอาจจะ drop ลงมานิดนึงนะครับ แต่จะแก้ไขได้นะ ถ้าสมมติมีโอกาสเข้ามางานบางคนโอกาสเข้ามาในช่วงจังหวะไม่เหมือนกันถูกไหมถ้ามีโอกาสสมัครงานแล้วเขาเรียกไปสัมภาษณ์ในเดือนนี้นะครับ ให้พูดแบบ หลักการนะอย่างเดียวเลยนะให้พูดแบบหลักการตามตำราที่เรียนมานะ ให้รู้สึกว่า เราลึกซึ้งอ่ะเราเก่งนะฮะอารมณ์ประมาณนั่นแหละนะมันก็จะดีขึ้นได้นะครับ ซึ่ง ส่วนที่จะต้องระมัดระวังนะส่วนที่จะต้องระมัดระวังในการ present งานในการนำเสนองานเนี่ยจะมีแค่สัปดาห์ที่1สัปดาห์ที่2ของเดือนนะครับ เท่านั้นเองนะแต่พอผ่านพ้น ลักษณะแบบนี้ไปแล้วเนี่ยนะครับ มองว่าช่วงจังหวะอื่นๆเนี่ยสบายนะอันนี้นะจะไป present จะไปนำเสนอจะไปสมัครงานสบายเลยนะ นี้นอกจาก เรื่องนะครับเรื่องงานตรงนี้แล้วนะครับดาวในลักษณะเป็นนี้ครับเขาเรียกว่าระมัดระวังนะ การสื่อสารที่ไม่เข้าใจกันกับคนรอบข้างนะกับคนรอบตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่ครองคนรักนะครับคนที่มาทำงานร่วมกันคนในแผนกเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้แหละจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับก็ช่วงจังหวะเดียวกันเลยนะสัปดาห์ที่1และสัปดาห์ที่2ของเดือนพฤษภาคมนะเพราะบางทีเนี่ย พอผิดหูไปแล้วเนี่ยนะครับอาจโกรธเคืองกันได้นะครับนี่ปรากฏเคืองโกรธเคืองกันยาวนะไม่ใช่แค่แป๊บๆนะอันนี้ก็ต้องบอกเอาไว้ก่อนนะครับ พอมาดูเรื่องงานกันเสร็จแล้ว เราก็มาตรวจในเรื่องของการเงินนะครับกันบ้างนะ การเงินนะครับในระยะยาวเนี่ยเราเห็นแล้วว่า ชาวมังกรเนี่ยทำงานหาเงินเก็บเงินทำงานหาเงินเก็บเงินนะจะมั่งคั่งถูกไหมจะร่ำรวยนะครับแต่ในช่วงจังหวะของเดือนพฤษภาคมจะมีเหตุนะครับให้มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะครับ เช่นซื้อของถูกใจนะซื้อบ้านซื้อรถเงี้ยนะครับจะมีเหตุรายจ่ายแบบนี้ไงแต่มันจะได้ของชิ้นใหญ่นะครับกลับเข้ามาให้กับเรือนชะตาเพราะชาวมังกรเนี่ยถ้าจะคิดจะเปลี่ยนรถคิดจะเปลี่ยนบ้านต้อง มีบ้านสมมติมีบ้านเดิมอยู่แล้วได้ย้ายไปอยู่บ้านหลังใหญ่นี่ฮะเปลี่ยนบ้านหลังใหญ่รวยไหมรวยสินะครับ มีรถอยู่แล้วนะอยากจะขายรถทิ้งนะครับ แล้วก็จะได้รถคันใหม่นะที่ใหญ่ขึ้นนะครับใหญ่ขึ้นใหญ่มากขึ้นนะครับจะเป็นรถมือหนึ่งก็ได้รถมือสองก็ได้นะครับแต่ลักษณะของรถมือสองเนี่ยจะโดดเด่นกว่านะ ในดวงชะตาในช่วงจังหวะเดือนพฤษภาคมนี้นั่นเองครับ ทีนี้นะครับ มาดูเรื่องพระเคราะห์อื่นๆบ้างนะครับเช่นเคราะห์ของการเจ็บป่วยนะ เจ็บเนื้อเจ็บตัวอย่างเงี้ยนะครับเกิดขึ้นนะ มีเข้ามาบ้างไหมล่ะในเดือนพฤษภาคม ก็ต้องบอกว่ามีนะมีเลยแหละนะ ใครที่มีโรคประจำตัว บางสิ่งบางอย่างอยู่นะมีโรคประจำตัวอยู่แล้วเนี่ยโรคอะไรก็แล้วแต่นะครับ เมษาพฤษภานะเป็นช่วงกำเริบนิดหนึ่งนะครับโรคเก่าๆนะครับกลับมากำเริบทำให้ต้องไปรักษาทำให้ไปพบแพทย์นะครับ บางคนก็จะต้องพักฟื้นนะเพราะฉะนั้นในสภาพของร่างกายนะเขาเรียกว่าต้องคอยดูแลมากหน่อยนะช่วงพฤษภาคมนะเพราะฉะนั้นโรคเก่าๆโรคเดิมๆที่มันเคยจบไปแล้วเนี่ยจะถูกฟื้นกลับเข้ามาใหม่นะครับเพราะฉะนั้นทายในเรื่องของมีเกณฑ์ในเรื่องของเจ็บป่วยนะครับเกิดขึ้นนะจากสภาพเจ็บป่วยทางร่างกาย นี่จะมีอีกตัวหนึ่งนะเคราะห์จากเคราะห์อุบัติเหตุนะเคราะห์อุบัติเหตุอะไรเงี้ยนะครับมีบ้างไหมนะอันนี้มีเข้ามานะแต่ว่าถ้ามีเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้เจ็บเนื้อเจ็บตัวอะไรหรอกนะเล่นอย่างเช่นมีเฉี่ยวชนบ้างนะรถเสียต้องไปเปลี่ยน เขาเรียกเปลี่ยนของเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนอะไรที่มันเสียนะครับออกไปนะแล้วได้ของดีเข้ามาจะเป็นลักษณะการ เคราะห์แบบนี้นะคือไม่ได้เฉี่ยวชนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเลยเป็นเคราะห์ของการเปลี่ยนนะเปลี่ยนอันไหนเก่าก็ไปเปลี่ยนไปซ่อมไปดูแลนะครับรวมถึงในเรื่องของว่าสภาพแวดล้อมภายในบ้านนะครับบางคนอยากปรับปรุงบ้านใหม่นะอันนู้นอันนี้เสียนะเอาไปทิ้งเอาไปบริจาคเนี่ยนะครับแล้วก็ซื้อของใหม่เพิ่มเติมกลับเข้ามาในบ้านนะครับรวมไปด้วยนะก็จะมีลักษณะแบบนี้ครับ มาดูในเรื่องของบริวาร เพราะบางคนเนี่ยนะกลัวไงว่ามีมฤตยูเข้าไปอยู่ในภพของปุตตะแล้วเนี่ยนะบริวารจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ต้องตอบว่าพอดาวมฤตยูเป็นดาวบาปเคราะห์นะพอไปอยู่ภพปุตตะเนี่ยนะถ้าเป็นคนมีลูกมีหลานนะเขาเรียกซื้อของนะซื้อเสื้อผ้าซื้อของเตรียมนะซื้อนู่นซื้อนี่นะเตรียมให้บริวารเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเป็นในส่วนของบริวารนะลูกน้องลูกจ้างนะ ภายในองค์กร ถ้าเป็นลูกน้องถ้าเป็นบริษัทแล้วเรามี ลูกน้องนะอันนี้ธรรมดานะสบายๆไปก็คือต้องไปช่วยกันคิดช่วยกันวางแผนช่วยกันทำงานอันนี้ทายดีไป แต่ถ้าเป็นในส่วนของลูกจ้างนะ ที่ จ้างมานะบางทีเราเปิดร้านค้านะครับร้านค้าทำธุรกิจจ้างลูกจ้างจ้างลูกน้องมาค้าขายอยู่กับเรามานานๆนะครับในส่วนนี้นะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เกิดขึ้นได้นะจะต้องคอยไปดูแลคอยระมัดระวังหน่อยนะในเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับภายในร้านนะ นี่ก็เท่านั้นเองนะครับแค่เราระวังปุ๊บทุกอย่างก็จบนะครับ หัวหน้างานล่ะนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะ เดือนนี้นะครับอาจจะเขาเรียกว่าหัวหน้าอยากจะพิสูจน์ฝีมือนะอยากจะคอยดูผลงานและว่า ที่ผ่านมาเนี่ยโอเคแหละเราทำงานดีนะแต่ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะครับก็จะมีการคิดประเมินนะ ชาวมังกรนะครับเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะ ประเมินเนี่ยประเมินแล้วเป็นไปในทางที่ดีนะเพราะนั้นเป็นช่วงตรวจสอบนะครับหัวหน้ามาตรวจสอบนะครับมาคอยจับจ้องผลงานนะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับพอเรารู้แล้วเราทำให้มันเด่นดีๆเด่นๆเลยไงพอดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนเราก็โคจรไปอยู่ในช่องที่ถือว่าไม่ได้เสียในดวงชะตานะครับถือว่าให้คุณในดวงชะตาเขาได้ผลงานของเรานะจะเป็นที่โดดเด่นนะจะเป็นที่เตะตานะครับให้กับหัวหน้างานนะครับและช่วงที่จังหวะเขามาแอบมองเรานะก็คือช่วงพฤษภาคมนี้นั่นแหละนะครับ มาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะครับ ในเรื่องของความรักเนี่ยนะครับก็ถือว่าอาจจะ ไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่นะ อย่างสมมติว่าบางคนเนี่ยถ้าโสดๆอยู่นะบางมีโอกาสมีเกณฑ์มีคนใหม่เข้ามาในช่วงที่ผ่านมานะ พอคบหาดูใจกันไปนะรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่นะมันยังไม่ใช่ เพราะบางทีมันพูดจาอะไรคุยกันไม่ต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะมีอารมณ์ในลักษณะแบบนี้นะครับเข้ามานะถ้าเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับมีคู่ครองแล้วเนี่ยนะครับมาบางทีในเดือนนี้นะครับยังคงมีเหตุให้ งอนกันนะ ให้รู้สึกว่า มันไปกันไม่ค่อยได้นะบางทีอยากเลิกลานะครับบางทีอยากยุติในเรื่องของความสัมพันธ์กันเกิดขึ้นนะครับ แต่ก็เดี๋ยวพอผ่านช่วงนี้ไปก่อนนะเรียกว่าให้ สิ้นเดือนเลยแหละนะพอสิ้นเดือนไปก่อนนะเรื่องความรักความสัมพันธ์ต่างๆนะครับก็จะกลับมาพลิกฟื้นนะครับให้มันสดใสให้มันงดงามเกิดขึ้นได้นะเพราะฉะนั้นถ้าช่วงดาวเสียดวงไม่ดีในเรื่องความรักเนี่ย บางทีพูดจาอะไรไปบางทีมันไม่เข้าหูกันนะ เราก็ต้อง นิ่งๆไว้บ้างนะครับเพราะบางทีเราพูดอะไรรุนแรงนะคนฟังเขาจะฟังแล้วรุนแรงนิดหนึ่งครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ดลบันดาลให้กับทุกๆลัคนาราศีมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่รวยขึ้นดีขึ้นมีความสุขมากยิ่งขึ้นตลอดทั้งปี 2566 นี้ครับ